สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าแพทแมน ณ งานแต่งงานของลัศมีและกยาตรี พวกเขาเป็นคู่รักหน้าใหม่ที่ตัวติดกันแทบตลอดเวลา ลักษมีรักภรรยาของเขามาก เรียกได้ว่าถ้าภรรยาอยากได้อะไร เขาก็จะพยายามหามาให้ กระทั่งวันหนึ่ง ระหว่างที่กำลังกินอาหาร จู่ๆกยาตรีก็ทำท่าแปลกๆ แล้วเดินออกไปนอกเฉลียงบ้าน ทำให้ลักษมีเดินตามออกไปด้วยความไม่เข้าใจ ภรรยาสาวจึงบอกให้เขาอยู่ห่างๆเธอไว้ เพราะเธอกำลังมีประจำเดือน และตามประเพณีที่เชื่อว่าประจำเดือนเป็นของไม่บริสุทธิ์ทำให้เธอต้องออกมาใช้ชีวิตนอกบ้าน ลักษมีจึงจำยอมต้องเข้าใจ ทั้งๆที่เขาไม่เห็นด้วยกับวัฒนธรรมแบบนี้ วันต่อมา ลักษมีเห็นผ้าที่ภรรยาทำตกเอาไว้ ทว่าก่อนที่จะช่วยเก็บ ภรรยากลับบอกว่าอย่าแตะต้องของสกปรก ก่อนที่เธอจะรีบหยิบผ้าเก่าๆเอาไปตากไว้บนราว แล้วเอาผ้าคลุมทับไว้อีกที พร้อมกับที่เธอบอกเลยว่านี่เป็นเรื่องของผู้หญิง ซึ่งนั่นก็ทำให้ลักษมีรู้แล้วว่า เธอใช้ผ้าคีริ้วเก่าๆแทนผ้าอนามัย พอรู้แบบนั้นเขาก็รับไม่ได้ ก่อนจะรีบไปซื้อผ้าอนามัย ที่เขาเคยเห็นในโฆษณาที่ร้านขายยาทันที แล้วคนขายได้ยินผ้าอนามัยด้วยท่าทางลับๆล่อๆ เหมือนกำลังขายยาเสพติด ลูกค้าผู้หญิงข้างๆ ก็เอาแต่หัวเราะด้วยความเขินอาย และที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ มันมีราคาสูงถึง 55 รูปี เมื่อกลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้เอาไปให้ภรรยาสาว แต่ดีใจอยู่ไม่นาน เธอก็เห็นว่ามันมีราคาที่แพงมาก เงินจำนวนนี้สามารถนำไปซื้ออาหาร ไว้ประทังชีวิตได้อีกหลายมื้อด้วยซ้ำ หญิงสาวบอกให้เขาเอาไปคืนทันที ก่อนที่แม่สะใภ้จะรู้เรื่อง แล้วพานมาด่าว่าเธอ ทว่าพอผู้เป็นสามีกลับมาถึงร้าน ทางร้านก็บอกว่าไม่รับคืนสินค้า ลักษมีจึงไปทำงานที่โรงไม้เป็นปกติ และในวันนั้นเพื่อนร่วมงานก็ได้เกิดอุบัติเหตุทำให้เขาเลือดไหลเป็นจำนวนมาก เมื่อลักษมีเห็นว่าไม่มีผ้าสะอาดมาห้ามเลือด เขาเลยใช้ผ้าอนามัยแปะเข้าไปที่แผล ก่อนจะพาคนเจ็บไปที่โรงพยาบาล เพื่อนร่วมงานของเขาต่างไม่เห็นด้วย ที่เขาเอาของต่ำมาใช้กับแผล ทว่าหมอกลับบอกว่าลักษมีทำถูกแล้วที่ใช้ของสะอาด เพราะถ้าใช้ผ้าคีริ้วแทน ป่านนี้แผลคงจะติดเชื้อไปแล้ว จากนั้นลักษมีก็ได้พูดถึงเรื่องผ้าอนามัยกับหมอ ซึ่งหมอก็ได้บอกว่าเขาทำถูกแล้วที่คิดถึงสุขอนามัยของภรรยา เนื่องจากในทุกๆเดือน มักจะมีผู้หญิงมากมายมาที่นี่ เพราะติดเชื้อจากการใช้ผ้าคีริ้ว หรือขี้เถ้าตอนเป็นรอบเดือน และในกรณีร้ายแรงที่สุด ก็อาจจะทำให้พวกเธอเป็นหมันได้ และในตอนนี้ลักษมีได้ตระหนักแล้วว่านี่เป็นเรื่องร้ายแรง เขาคิดในใจว่าจะต้องให้กยาตรีเปลี่ยนใจมาใช้ผ้าอนามัยให้ได้ ดังนั้นเขาเลยนำผ้าอนามัยมาชำแหละเพื่อที่จะศึกษามันก่อนจะไปซื้อผ้ามัสลินสำลีและกาวมาประกอบเข้ากันให้คล้ายกับผ้าอนามัยที่เขาซื้อมาให้มากที่สุดแล้วขอร้องให้ภรรยาใช้เพื่อสุขอนามัยของเธอกยาตรีได้ตอบตกลงว่าเธอจะเก็บไว้ใช้ในเดือนหน้าแล้วเธอก็ยังบอกไปด้วยอีกว่าอย่าให้ใครเห็นตอนเขาทำเพราะมันจะเป็นขี้ปากของคนอื่นเอาได้วันต่อมาพวกเขาก็ไปไหว้รูปปั้นเทพเจ้าที่พอใส่ลูกมะพร้าวเข้าไปในปากมันก็จะบดออกมาเป็นชิ้นๆให้คนศรัทธาและถึงแม้ว่าการทำบุญครั้งนี้จะต้องใช้เงินถึง51รูปีหญิงสาวก็ไม่เสียดายเลยสักนิดเพราะเธอมีความเชื่อว่าการขอพรกับพระเจ้าจะเป็นเครื่องรับประกันว่าเธอจะไม่ตกนรกนั่นทำให้ลักษมีถึงกับพูดออกมาว่าที่แบบนี้ยอมจ่ายเพื่อสิ่งที่เป็นนามธรรมแต่ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพตัวเองเธอกลับไม่ยอมจ่ายซะงั้น3 สัปดาห์ผ่านไปลักษมีได้พาภรรยาไปเที่ยวงานวัดและแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่รอบเดือนมาอีกครั้งมันทำให้เขาตื่นเต้นมากที่ถึงเวลาได้ลองสิ่งประดิษฐ์ที่เขาทำขึ้นแต่ทว่าเช้าวันต่อมาเขากลับเห็นว่าภรรยาของเขากลับไปใช้ผ้าคีริ้วเหมือนเดิมเพราะมันใช้ไม่ได้ผลแถมมันยังทำให้ชุดของเธอเลอะและต้องเสียเวลาซักทั้งคืนกยาตรีจึงบอกว่าไม่ให้สามีมายุ่งเรื่องนี้อีกยังไงก็ตามเขายังไม่ยอมแพ้ลักษมีออกไปซื้อสำลีและลองทำใหม่ให้มันหนาขึ้นแต่กยาตรียังไม่เข้าใจว่าเขาทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรเพราะเธอก็ใช้ชีวิตแบบนี้มานานแล้วและไม่คิดว่ามันจะเป็นอันตรายที่สำคัญก็โชคดีที่เมื่อคืนไม่มีใครมาเห็นว่าชุดเธอเปื้อนไม่อย่างนั้นเธอก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเธอยังพูดต่ออีกว่าเธอยอมป่วยตายดีกว่าที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่แบบขายขี้หน้าชาวบ้านหลังจากโดนปฏิเสธเขาก็เดินออกไปข้างนอกพร้อมกับผ้าอนามัยในมือพวกสาวๆที่เดินผ่านมาเห็นท่าทางแปลกๆจึงถามว่าเขาถืออะไรอยู่แต่พอรู้ว่ามันคืออะไรพวกเธอก็ก้มหน้าเขินอายและก็วิ่งหนีไปทันทีในตอนนั้นลักษมียังต้องการให้ผู้หญิงลองใช้สิ่งที่เขาประดิษฐ์เขาจึงเดินไปหาพี่สาวที่งานแต่งเพื่อให้เธอลองเปิดใจใช้ดูทันทีที่ทุกคนเห็นของในมือพวกเขาก็ก้มหน้าก้มตาราวกับว่ามันเป็นของที่ไม่ควรพูดถึงเรื่องวันนี้จึงกลายเป็นเรื่องประเด็นร้อนทันทีพี่สาวได้เข้ามาที่บ้านเพื่อบอกกับครอบครัวว่าเขาไม่ควรทำตัวน่าละอายแบบนี้ด้านลักษมีก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ทั้งที่เขาหวังดีกับทุกคนและในคืนนั้นเขาก็ได้ฝันว่ากยาตรีติดเชื้อต้องเข้าโรงพยาบาลก่อนจะตื่นมาสัญญากับตัวเองว่าถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆเขาจะไม่มีทางให้อภัยตัวเองหลังจากนั้นลักษมียังคงหาคนมาทดลองใช้ ตอนแรกจะฝากให้คนไข้ของหมอ ทว่าหมอกลับย้ายออกไปจากเมืองแล้ว เขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากนักศึกษาแพทย์ที่ดูน่าจะเปิดใจกับเรื่องนี้ จนได้ไปพบกับนักศึกษาสาวที่ยอมช่วยเอาไปแจกให้ แต่ด้วยความที่เมืองนี้เป็นเมืองเล็กพอจะทำอะไรก็มักจะมีสายตาจากชาวบ้านคอยสอดส่องอยู่ ข่าวลือว่าเขาแอบกิ๊กกับนักศึกษาจึงลือไปทั่วชุมชน จนทำให้เขาผิดใจกับภรรยา ส่วนด้านผ้าอนามัยก็ไม่มีใครกล้าใช้ เพราะมันไม่มียี่ห้อ และดูไม่ได้มาตรฐานทำให้ภารกิจของเขาในครั้งนี้ล้มเหลวไม่เป็นท่า ต่อมาเขาก็รู้มาว่าชาวบ้านกำลังจัดงานเฉลิมฉลองการมีประจำเดือนครั้งแรกให้กับเด็กข้างบ้าน เขาเลยแอบเข้าไปหาเด็กหญิงที่ระเบียง แล้วยื่นผ้าอนามัยเป็นของขวัญให้เธอลองใช้ทว่าในตอนนั้นแม่ของเด็กหญิงก็เข้าไม่เห็นพอดี เธอตะโกนออกไปทั่วชุมชนว่าลักษมีเป็นวิปริตจนคนในครอบครัวของเขาทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของลักษมี พวกเธอจัดการเก็บของเพื่อย้ายออกไปอยู่ที่อื่น ไม่เว้นกยาตรีที่เธอก็รับไม่ได้เช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น ลักษมีจึงขอให้เธอยกโทษให้เขาสักครั้ง และขอให้เธออยู่กับเขาต่อ หญิงสาวที่รู้ว่าสามีจะไม่ยอมแพ้กับเรื่องนี้ เธอก็เลยบอกกับเขาว่า เธอจะเป็นคนทดลองใช้เอง และห้ามไม่ให้เขาเอาไปให้คนอื่น ให้พวกนั้นดูถูกเล่นอีก ตั้งแต่นั้นชาวบ้านก็มองเขาแปลกๆ ส่วนผ้าอนามัยที่เขาทำมันก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดี กยาตรีเลยบอกให้เขายอมแพ้แล้วก็เลิกทำซะ และแล้ววันหนึ่ง ลักษมีก็ได้ยินหัวหน้ากับลูกน้องพูดว่า เราจะต้องทดสอบสินค้าก่อนทุกครั้งที่จะมาถึงมือลูกค้าเสมอ คำพูดนั้นทำให้เขาคิดอะไรบางอย่างขึ้นมา นั่นจึงทำให้ลักษมีไปขอซื้อเลือดแพะมาจากเพื่อน กางเกงในผู้หญิง และที่ใส่เลือดมาทดลองกับตัวเอง เขาลองใช้มันขณะขยับตัวทำกิจกรรมต่างๆ ขณะที่คิดว่าได้ผล เขาก็รีบขี่จักรยานไปข้างนอก พร้อมกับบีบเลือดออกมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันก็ซึมเลอะเป็นวงกว้าง ทำเอาลักษมีรีบกระโดดลงแม่น้ำท่ามกลางสายตาของทุกคน เรื่องนี้ทำให้เขาถูกชาวบ้านประณามอย่างร้ายแรง จนพี่ชายของกยาตรีต้องมารับเธอกลับไปอยู่บ้าน ในตอนนั้นลักษมีได้ถามภรรยาของเขาด้วยว่า เธออยากจะไปจริงๆใช่ไหม ซึ่งหญิงสาวก็เลือกที่จะไปจริงๆ ต่อจากนั้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะไปจากหมู่บ้านนี้ด้วยเช่นกัน และจากวันนั้นเป็นต้นมา ลักษมียังจดจ่ออยู่กับการทำผ้าอนามัย เขาได้ไปที่โรงงานสำลีเพื่อเปรียบเทียบว่ามันใช้วัสดุแบบไหน จนได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่สำลี แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเซลลูโลสไฟเบอร์ที่มีแค่ศาสตราจารย์ในมหาลัยที่รู้ข้อมูลของมัน เขาจึงไปสมัครงานเป็นพ่อบ้านเพื่อที่จะหาคำตอบ จนวันหนึ่งลูกของศาสตราจารย์ก็ได้ช่วยเขาหาข้อมูลทาง Google ก่อนจะพบว่ามันสามารถซื้อได้กับบริษัทของอเมริกา เขาจึงติดต่อไปเพื่อขอสินค้ามาทดลอง และเมื่อสินค้ามาถึง เขาก็นึกว่ามันส่งมาผิด เพราะมันเป็นแค่กระดาษแข็งๆ แต่พอลองดูดีๆ ข้างในมันเป็นขุย เหมือนสำลีที่เขาเคยเห็น ในตอนนั้นศาสตราจารย์ได้กลับมาพอดี ลักษมีจึงสารภาพไปว่าเขาจะทำผ้าอนามัยขึ้นมาเพื่อปกป้องผู้หญิง นั่นจึงทำให้ศาสตราจารย์เปิด Google ให้เขาดูเกี่ยวกับขั้นตอนการผลิตที่ต้องใช้เครื่องจักรราคาแพงที่เขาไม่มีวันเอื้อมถึง ศาสตราจารย์เลยบอกให้เขาเลิกคิดเพ้อฝัน ให้เอาเวลาไปตั้งใจทำงานหาเงิน แล้วเอาไปซื้อผ้าอนามัยดีกว่าทว่าลักษมีก็กดดูวิดีโอต่อ จนทำให้เขาได้พบว่าขั้นตอนการทำคร่าวๆ คือต้องใช้เครื่องปั่นจนเป็นผง เหมือนกับการบดพริก ต่อด้วยการบีบอัดที่เหมือนกับการนวดแป้ง แล้วใช้การห่อตัวที่เหมือนกับการห่อใบตอง สุดท้ายก็ใช้รังสีฆ่าเชื้อโรคที่คล้ายๆกับการเอาเนื้อไปตากแดด ลักษมีคิดว่าเขาสามารถสร้างเครื่องจักรนี้ขึ้นมาได้ นั่นจึงทำให้เขาลาออกจากงานทันที และไปเช่าบ้านหลังเล็กไว้ทดลอง อีกทั้งไปขอกู้เงินมาเพิ่ม จนในที่สุดหลังจากการทดลองหลายครั้ง เครื่องจักรก็นำมาใช้ได้จริง ขั้นตอนที่เหลืออยู่ก็คือ การหาคนทดลองใช้เพื่อดู feedback พอดีกับที่วันนั้นเป็นวันที่ปารีสาวจากเมืองกรุงได้เข้ามาเล่นดนตรีที่นี่ แล้วเธอก็มีรอบเดือนพอดี แต่หาซื้อผ้าอนามัยไม่ได้ ลักษมีเจอเธอโดยบังเอิญ จึงให้ผ้าอนามัยของเขาไป วันต่อมาเขาได้กลับไปหาเธอ เพื่อไปขอรีวิวหลังใช้ ก่อนที่จะพบว่ามันไม่มีอะไรแตกต่างจากผ้าอนามัยราคาแพง ลักษมีดีใจจนน้ำตาไหล พร้อมกับที่เขาไปบอกด้วยว่า เขาเป็นคนผลิตมันกับมือ จากนั้นเขาก็โทรไปบอกข่าวดีกับภรรยาว่า เขาทำมันสำเร็จแล้ว แต่ทว่าเธอกลับผิดหวัง ที่คำพูดแรกหลังจากไม่เจอกันมานาน กลับเป็นเรื่องนี้ แทนที่จะถามว่าเธอเป็นอย่างไร พี่ชายของเธอก็เลยบอกกับเขาไปว่า เขาจะส่งใบหย่าไปให้ นั่นจึงทำให้ลักษมีเดินกลับมาบ้านอย่างห่อเหี่ยว และได้เจอกับปารีที่มาดูกับตาว่าเขาผลิตเครื่องจักรจากของราคาถูกขึ้นมาได้อย่างไร เขาจึงเถียงไปว่าเขาทุ่มเทให้กับมันเป็นอย่างมาก และตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้ถึง 90,000 รูปี ซึ่งมันไม่ใช่ของราคาถูกเลยสักนิด แล้วก่อนที่ปารีจะกลับไป เขาก็ได้ให้ผ้าอนามัยกับเธอไปอีก 5 อัน ปารีเธอจึงบอกว่าถ้ามันมีกาวติดอยู่อีกด้านหนึ่ง มันจะใช้ได้ดีกว่านี้ หลังจากนั้นปารีก็ได้เอาเรื่องนี้ไปคุยกับพ่อ ก่อนที่เธอจะส่งข้อความมาบอกว่าให้เขาเอาเครื่องจักรมาที่เมืองเดลี เพราะวันพรุ่งนี้จะมีการจัดแข่งขันประกวดนวัตกรรมขึ้น ที่ผู้ชนะจะได้เงินรางวัลเป็นจำนวน 200,000 รูปี ลักษมีที่ได้ฟังจึงรีบเข้าเมืองทันที จนมาถึงงานประกวดแบบเฉียดฉิว และจากการที่เขานั้นไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ เขาจึงต้องอาศัยใช้ท่าทางประกอบ และอธิบายทุกขั้นตอน จนได้ผ้าอนามัยที่มีราคาแค่2 รูปีเท่านั้น จากนั้นไม่นานการประกาศผลก็ได้เริ่มขึ้น ทว่าผู้ชนะกลับไม่ใช่ชื่อเขา และขณะที่เดินออกมาด้วยความผิดหวัง เขาก็โดนเรียกกลับไปอีกครั้ง เมื่อพ่อของปารีวิ่งมาบอกลัศมีว่าชนะรางวัลของประธานาธิบดี ในหัวข้อนวัตกรรมเปลี่ยนชีวิตแห่งปี นั่นจึงทำให้ลักษมีได้รับเงิน 200,000 รูปีตามที่หวังไว้ และเขานั้นก็ยังได้สมญานามเพิ่มขึ้นอีกด้วยว่าแพทแมนซูเปอร์ฮีโร่ของอินเดีย ข่าวนี้ได้ลงหนังสือพิมพ์และได้แพร่ออกไปทั่วเมืองชาวบ้านต่างมาแสดงความยินดีกับเขาและตัวปารีนั้นก็ได้มอบโทรศัพท์มือถือเป็นของขวัญแถมเธอยังบอกด้วยอีกว่าเขาจะกลายเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่จะมีคนซื้อต่อในราคามหาศาลทว่าลักษมีกลับบอกว่าเขาขอแค่ 200,000 รูปีก็พอเพราะถ้าสิ่งที่เขาคิดถูกซื้อไปในราคาแพงสุดท้ายผ้าอนามัยก็จะแพงและคนจนก็จะเข้าไม่ถึงเหมือนเดิมพอปารีไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาคิดลักษมีจึงออกมาจากที่นั่นโดยทิ้งเหรียญรางวัลผ้าอนามัยที่มีกาวติดอยู่อีกฝั่งพร้อมกับจดหมายที่บอกว่าจุดประสงค์ที่เขาสร้างมันขึ้นมาไม่ใช่เพื่อเงินล้านแต่เป็นการช่วยเหลือคนนับล้านต่างหากหลังจากนั้นเขาก็กลับมาที่หมู่บ้านที่มีคนออกมาต้อนรับเป็นจำนวนมากเพื่อดูของที่เขาผลิตขึ้นแต่แล้วเมื่อทุกคนรู้ว่ามันคือผ้าอนามัยพวกเขากลับต้องผิดหวังที่เขาสร้างสิ่งที่น่ารังเกียจขึ้นมาและระหว่างที่ลักษมีกำลังสิ้นหวังอยู่นั่นเองจู่ๆปารีก็ปรากฏตัวขึ้นและช่วยเอาผ้าอนามัยไปขายให้กับชาวบ้านจนได้เงินมาจำนวนหนึ่งทำเอาลักษมีงงว่าเธอทำได้อย่างไรปารีจึงบอกว่าเธอแค่อาศัยการเป็นผู้หญิงและเข้าไปคุยกับผู้หญิงด้วยกันก็เท่านั้นเองตั้งแต่วันนั้นปารีเธอก็อาศัยอยู่ที่นี่โดยลักษมีเป็นฝ่ายออกไปนอนข้างนอกจนวันหนึ่งได้มีชาวบ้านมาระบายกับพวกเขาให้ฟังว่าเธอไม่มีรายได้ทำให้ต้องทนอยู่กับสามีขี้เมานั่นจึงทำให้ลักษมีเกิดไอเดียให้เธอเรียนรู้ขั้นตอนการผลิตผ้าอนามัยและเอาไปขายสร้างรายได้ให้กับตนเองจากนั้นไม่นานคนก็บอกปากต่อปากจนเกิดเป็นกลุ่มสตรีดูแลเรื่องการผลิตและส่งออกภายในชุมชนโดยใช้ชื่อแบรนด์ว่าปารีแล้วทุกคนก็มีรายได้เป็นของตัวเองนับแต่นั้นเป็นต้นมาปารีได้ออกความเห็นว่าเขาควรจะสร้างเครื่องจักรเพิ่มให้หมู่บ้านอื่นด้วยโดยให้พวกผู้หญิงไปกู้เงินมาจากธนาคารเพื่อเอาเงินไปซื้อเครื่องใหม่หลังจากพวกเธอขายผ้าอนามัยได้ก็จะเอาเงินไปคืนให้ธนาคารลักษมีจึงทำตามแผนนั้นเขาย้ายเมืองใหม่ไปเรื่อยๆแล้วให้ความรู้กับผู้หญิงเหมือนเดิมกระทั่งสาวยากจนสามารถเข้าถึงผ้าอนามัยได้มากขึ้นและเขาก็ได้เปิดโรงงานเล็กๆเป็นของตัวเองทางนั้นลักษมีกับปารีก็สนิทกันมากกว่าเดิมจนบางครั้งมันก็ทำให้เขาคิดถึงภรรยาที่ไม่ได้เจอกันมานานในตอนนี้ชื่อเสียงของเขานั้นโด่งดังและได้รับออเดอร์อย่างล้นหลามจากคนในประเทศและต่างประเทศจากนั้นไม่นานยูนิเซฟก็ได้ติดต่อให้เขาไปพูดสุนทรพจน์ที่นิวยอร์กซึ่งเขาก็ตื่นเต้นจนขาดความมั่นใจปารีเลยจูบเขาและบอกว่าเธอจะอยู่ข้างเขาเสมอก่อนหน้านี้ปารีได้สอนภาษาอังกฤษให้เขาไปบ้างแล้วทำให้ลักษมีพูดประโยคที่ซ้อมเอาไว้ออกมาได้เป็นอย่างดีเขาบอกว่า ลักษมีแปลว่าเงิน แต่ถ้าเขาวิ่งไล่ตามเงินไป คงไม่มีแพทแมนยืนอยู่ตรงนี้ และคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าเงินคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตไม่มีปัญหา แต่จริงๆแล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นหมายถึงการใช้ชีวิต หรือการสร้างโอกาสใหม่ๆต่างหาก แน่นอนว่าที่เขามาถึงขนาดนี้ได้ ก็เริ่มจากปัญหาของผู้หญิงอินเดีย ที่เข้าถึงผ้าอนามัยได้แค่ 18% คนส่วนใหญ่ไม่มีเงินมากพอ จนต้องใช้ผ้าคีริ้วแทน แน่นอนว่าวันนี้เขาทำสำเร็จที่ผลิตผ้าอนามัยได้ ในราคาที่ทุกคนเข้าถึง อีกทั้งยังตั้งปณิธานว่าตลอดชีวิตของเขาต่อจากนี้ จะทำให้ผู้หญิงอินเดียเข้าถึงผ้าอนามัยได้ 100% ปารีที่ได้ฟังเธอภูมิใจมาก ที่เขามาไกลได้ขนาดนี้ ขณะที่เธอจะไปจูบเขา อยู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ซึ่งเป็นสายจากกยาตรี พอได้ยินแบบนั้น ปารีก็รีบปล่อยมือทันที ต่อจากนั้นบรรยากาศของทั้งสองก็เริ่มอึดอัด ปารีจึงบอกลักษมีว่าไม่ต้องคิดมาก เพราะความรู้สึกแบบนี้มักจะเกิดขึ้นเร็ว เดี๋ยวมันก็หายไป หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้บินกลับมาที่อินเดีย แล้วก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องแยกย้ายกันกลับบ้านของตัวเอง ก่อนจากกัน ปารีก็ขอให้เขาพูดภาษาอังกฤษกับเธอ ลักษมีก็เลยพูดว่า เขาเป็นคนสร้างเครื่องจักร แต่ปารีเป็นคนสร้างเขาขึ้นมา และชื่อของปารีไม่ใช่แค่ยี่ห้อเท่านั้น เพราะชื่อนี้จะถูกสลักไว้ในหัวใจของเขาไปตลอด จากนั้นลักษมีก็ได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ จากหมู่บ้านเดิมที่เขาจากมา ก่อนจะเข้าไปกอดภรรยาที่เขารัก ในภายหลังเขายังได้รับเชิญไปพูดในเวทีระดับประเทศอีกเป็นจำนวนมาก และหนังก็ตัดจบลง หนังเรื่องนี้มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริง ที่ผู้หญิงส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ไม่สามารถเข้าถึงผ้าอนามัยที่มีราคาแพง จนได้ชายคนหนึ่งที่เป็นห่วงความปลอดภัยของภรรยาได้เข้ามาปลุกกระแส เพื่อสร้างเสริมสุขอนามัยที่ดีให้กับผู้หญิง นอกจากนี้หนังยังสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมของอินเดีย ที่รังเกียจเลือดประจำเดือน จนมันกลายเป็นสิ่งที่ห้ามพูดถึงในที่สาธารณะอีกด้วย และถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ